แห้ง
ว่าตัวแห่งได้อพี่น้องอู้เขาแม่
น้ำมันแห้ง
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมด้วยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ เออ <laughs> นี่ครับ เห็นเขาเห็นน้ำเลยก็มีแห้งครับผม <laughs> เขาเฮานี่หลายสายพันธุ์แน่นอน <laughs> เออ เขานี่แกมเองเลยพี่น้อง ทุ่งนี่ไอ้หน้านี่กำลังมีน้ำด้วยพี่น้อง เขาก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับผม น้ำนี่มาลาครับผม เขากับพ่อใดอยู่ครับนี่ เอายามหลบด้วยพี่น้องคาดได้ฝอยครับผม
ตึกป้าหยัง
เขาวะ
เอาตัวจะเปียกหมด
อู้เพราะอันอันปลา
ตึกป้าหยัง
เบิ่งว่า
เอ
ปลาดุก้อีกแล้ว
ยปลาทอดด
โอ้
ู ปลาสลิด
จังครับผม
มาเท่
<laughs> ปลาเพราะ
มันเท่
ให้แม่ทอด
นี่ครับปลาสลิดเด้อพี่น้อง
ปล่อยแต่ปลาคอ
มีสานี่ก็ดีเนาะแม่
ไอ้ปลาดุกคือบ่เห็นถือ
นี่ครับเบิ่งปลาเด้อพี่น้อง
ปลาดุกมันมาเข่าหลังพูนปลาดุกมันต้องขอนขอน
ลูกใหญ่บ่พอ
ฮะ
ลูกใหญ่คือลูกเอ็น
มันก็ไงวะ
บ่ นี่ครับปลาสลิดเด้อพี่น้องปลาสลิดปลาเข็งเลยครับ
เข่งใหญ่ตัว
เออ ปลาเข็งปีที่แล้ววะนี่
โอ้
บ่
เขารอบบนรุ่นนี่
ถอดได้แม่กินกับตำส้มแม่ปลาเข็งอ่ะใส่จ้างหลัง
สองสาม
สองสามหลังเดี๋ยวที่โจกปะโคออกก่อน
นี่นะครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่เมงามๆเลย
โยนท้องปุ๋ยแล้วไปหยังเออ ปลาสลิดคือหลายวะ
นี่ครับไดโนไดแนวด้วยพี่น้องปลาทงนี่นี่
ปล่อยปะโคไว้ก่อน
ไดโนไดแนวก็โยนซาเฮานี่แหละ
ปลาคอป่วยไหวไง
เพราะว่าปลามันบืนมาจนเมืองมันบ่พอ
เออหุ่น
อืม มันบืนจาก
นี่รุ่นนี้เลยเปี้ยมันเลื่อนมานี่รุ่นนี้
จากหน้าเพิ่นเลยไผ นี่ครับ เอาไว้เป็นแนวเลยพี่น้อง ถ้าว่าปีใดฝนดีก็จังเลยเนาะเพราะทงนี่
เอ้ย
แต่ว่าปีนี้นี่ฝนบ่ค่อยดีเลยพี่น้อง พาทางบ้านผมนี่หายากแฮงครับ
โอ้หลาย
มันมีอยู่แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่เลยครับ
หมู่บ้านเขาเขาตัวใหญ่
รับกินนะ
สอง
เอาล้างนี่นะ
อืม อืม
แล้วเสียงโยนน้ำพึ่งหาเต็ม
มันเล่นฟังจนเหมือกหมดเบิ่งอะ
โอ้ คนคน
เห็นแล้วครับว่ามัน เล่นในทางหน้าได้พี่น้องเป็นเหลื่อมหมดเลยครับเนี่ย
นี่คือปู
กระปูเต็มอยู่
อืม
เอาไปแกงเหรอเจียวตั้งสูง เน่เน่ยกทงปุ๋ยกินให้เปรี้ยว
เมื่อวานเพิ่นว่าปลาดุกถือหลายเพิ่นน่ะ
คูณถึกล้างคูณเขาว่า
บ่
หลังกุฏิ
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังไปตีนครับผมอื้อข้าวหมูนี่จะได้จังหน่วยข้างในเลย ฮะ นี่ เขามองเพิ่นว่าได้ปั่นเนี่ย ปลาเพิ่นได้น้ำสมบูรณ์เด้เนาะ
แต่ควันมันดิ้นบ่แน่นเนาะ
ล่มเลย
บ่เพิ่นได้น้ำสมบูรณ์เด้เนี่ย <laughs> เขาเลยงามหม้องนี้
โอ้ว้าหลัง หลัง
ทางใดเขาเมื่อวาน
อู้หลัง
โอ้เขาคือกันเลยนี่ ปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่ๆเลยเบิ่งว่า
เออ หลัง
ลั่นได้บ่
ท่านได้ยาม
นี่เลยครับ ปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่ๆเลยนะครับ เล่นตะน้อยเขามาปล่อยได้เนาะ
เยก็เดินมาแต่สะก็เอา
แม่นบ่ แม่นบ่
อืม
ที่เปรี้ยวมาน่ะนะ
อืม
ป้า มันคือเพข้างแน่แท้
ว่าว่าบ่อนเต็ม
นี่เลยครับเบิ่งได้พี่น้องปลาสลิดนะครับ
ไปอันก็โค
เวะแล้วก็ตากแดดด้วยครับเพแล้วก็ตากแดดนะครับกินกับส้มตำเนี่ยกินทั้งเที่ยงเนี่ยสุดยอดครับผม เห็นบ่คันเขาเฮามันบ่ค่อยแก้มได้เนาะเพาะที่เอาไว้น่ะ ที่เอามาจากเพิ่นนี่เอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยว่ะ
เอาน้ำขึ้นไป นี่ตาไว้กินนี่
ไป
จะไปว่านี่บ่ได้ใส่บูท
เมื่อวานโพเพิ่นว่าเขาปลาดุกไม่ได้ใส่ใหญ่ครับผม มีเพิ่นได้ขี้ควายเด้มันเลยหน่วยคัก ควายตะเหียนขี้เต็มหม้องนี้อยู่บนหน่วยวะ
มาบ่มันหมดเลยเนาะ
โอ้เพิ่งห้อยวะเพาะเอี้ยนโอ้ยปลาคอตัวละ <laughs> เอา
โอ้ทำไมมันอึด
เพิ่งห้อยมันวะ
อู้
ห้อยจนเหลื่อมหมดน่ะ
อู้
เขาจนแน่น หักว่าตัวแห่งได้พี่น้องอู้เขาแม่
แห้ง น้ำมันแห้ง
นี่เลยครับไปย่อโชว์ของเขา
อื้อมันจะประโคหน่อย
แค่นั้นตันครับผมโอ้ยมันจะเหลือบ่พอ
เอาไปเทพุ่น เอาตัวเปี้ยนหน่อย
เขาจนแน่น แห้งเลยนะเว้ย
โคกน้ำ
ก็ใส่นะ
เอาไปใส่พุ่น ฟังมันตกอยู่โกงสิ
ของนั้นเป็นไง
มันแห้งแล้ว
มันแห้งแล้ว
คือป้ายยัง
โอ้น้อย
ปักรุ่นใหญ่ๆเขาใส่เบ็ดกินหมดแล้ววะพ่อ
โอ้ นี่มันบ่อนต้น
ให้ปลาดุกบ่ถึงปลาดุกนะ
มันมีปลาดุกเลยมัน
ปลา ไปจะปลาโค
เขาคักเขาเนี่ย
ปล่อยไว้แนวมัน
ปล่อยไว้เลย
ชุดเดียวเลยเลยนี่
เออ
เด้ปลาดุกเอ็นมีอยู่นี่
หายตัวเดียว
อืม
สองโต สามโต หมายเพราะเทโลด
อุ้ยอย่าไปหยังปลาโคแหม
เอาแต่ตัวตายมา
ฮะ
เอาแต่ตัวตายปลาดุกเอาไว้หันแล้วไปปล่อยเอาหนอแนวมัน
แม่ก็จะเอาไปถอด
ปลาดุกนี่นะ
หมู่บ้านมีตัวตัว
เออ
บ่
งามๆ
มาห้อยเอาไว้ไปตุ่ม
ครับตามมันมาหลามีสำนีก็ถือว่ามันคักอยู่ดอกป่า
โอ้นี่ มาเค็งว่าได้ใส่เบ็ดนะนี่
ใช่
จะได้จังถือขาดปลาโค อือ
เก็บเอาแต่ปลาเข็งนั่น
อืม
ปลาเค็งหน่อยอย่าไปเห็นหยังพอแล้ว
ก็เสียเบียดข่อยดิ
เสียบเบ็ดก็สิบ่ตายวะ
บ่
บ่ใส่กระติก
ได้ดอก
บ่ตายบ่หยังดอก
ปลีเพิ่นเอาปลาโคไปหมกโอ้ย หมกสิมีคน
กินยากปลาโคนะ
เออ
ครับปล่อยครับผม <laughs> เอ
อู้ถึกหลายหันตัวใหญ่เนาะเอ้อ
ยเขาคักเขาเนี่ย
ใจใส่สะเอา
นี่ครับยามบ่มีกินก็ได้สานี่เลยครับ
ปลาสลิดว่าแท้ตากแดดเลย
ปลาตองหลายเลยเนาะพ่อขึ้นบุมบัม
เป็นเขาพวงนั่นเนื้อนั่นพวง
อืม
เด็กฟองนั่นไหวมันออกมาเอาจ้า ลุยไปบ่ได้คือจังหกเลย
อ่ะผลงานมื้อนี้ครับผมเข้าหลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามีแต่ปลาน้อยนะครับเพิ่นเลยปล่อย เอาแต่ปลาสลิดปลาเข็งเลยครับปลาดุกเลยครับกลับบ้านครับผม
ว่าจะได้จังหกตัว
ถือว่าได้พบกินอยู่ดอก อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเลยครับขับไปบายครับผม สลิดนี่มีแต่ใส่งามๆเลยครับ
เออปลาสลิดตัวใหญ่
อืม